หนุ่มราชบุรี พ่อเอ๋ย หรือจะเป็นใคร โคราช พร้อมหรือเปล่า
ถ้าเอาน้องนุเป็นเขยโคราชเสียงกรี๊ดดังๆ
แต่ถ้าพี่ผิด พลังพลาด จะตบด้วยถาดหัวทิ่มเอาไหม
โหดุซะด้วย
ตบด้วยถาดเลยเด้
ยังไม่ทันอะไรเลยดุซะแล้วนะ
เออ ให้ดีนะให้ดีนะ
ไม่ว่าจะสวย ไม่สวย พี่ก็รักด้วย หัวใจ
สองนอจะสู้ คู่กันไป ไม่มีวันคลาย วันอิ่ม
ขอให้ภาพรัก ตราตึง
ดำดงมีเวน เหมือนพี่ น้ำหนึ่งป่าฟ
ปีรบมือดังๆนะผู้ชมครับ